หัวใจของคุณมีขนาดเท่ากับกำปั้นของคุณ ส่วนสมองของคุณพอๆกับสองหมัดที่กำแน่น เมื่อคุณฟังเพลง การเต้นของหัวใจจะเต้นเป็นจังหวะเดียวกันกับจังหวะของเพลง คุณกลืนและหายใจในเวลาเดียวกันไม่ได้ เชื่อผมเถอะ มีเซลล์ประสาทในสมองของคุณจำนวนมากพอๆกับที่มีดวงดาวในกาแล็กซี่ของเรา ประมาณหนึ่งแสนล้าน ตอนเช้าคุณจะสูงกว่าตอนเย็นประมาณหนึ่งเซนติเมตร เรื่องนั้นเป็นเพราะแรงโน้มถ่วง ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่นักบินอวกาศสูงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างที่อยู่ในอวกาศที่ไร้น้ำหนัก คนทั่วไปหายใจอวกาศเข้าไปมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลิตรทุกวัน นั่นเพียงพอที่จะเป่าลูกโป่งในปาร์ตี้ได้ หนึ่งพัน ใบเลยนะ ร่างกายของคุณมีเส้นเลือดมากพอที่จะพันรอบโลกได้สองรอบครึ่ง คุณใช้เวลา สี่ เดือนใน หนึ่ง ปีไปกับการหลับ ซึ่งคิดเป็น ยี่สิบหก ปีตลอดทั้งชีวิตของเรา และมีแค่ หก ปีเท่านั้นที่ใช้ไปกับการฝัน เราลืมความฝัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า นาทีหลังตื่นนอน สิบ นาทีต่อมาก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือข่าวร้าย จมูกและหูเป็นเพียงส่วนเดียวของร่างกายที่ไม่หยุดเติบโต สมองของมนุษย์สร้างกระแสไฟฟ้าเพียงพอที่จะให้พลังงานแก่หลอดไฟขนาดเล็กได้ หากดวงตาของคุณเป็นกล้องดิจิตอล มันจะมีความละเอียด ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านพิกเซล สมองของมนุษย์จัดเก็บได้เทียบเท่า สองจุดห้า ล้านกิกะไบต์ นั่นคือรายการทีวีที่คุณชื่นชอบ ความยาว สาม ล้านชั่วโมง เซลล์แต่ละเซลล์ในร่างกายของคุณมีข้อมูล หนึ่งจุดห้า กิกะไบต์ ลองคำนวณดูแล้วจะได้เซลล์ หนึ่งร้อย ล้านล้านเซลล์ แล้วจะเห็นว่าคุณเป็นคอมพิวเตอร์เดินได้ที่ทรงพลังเครื่องหนึ่งเลย สมองของคุณผ่อนคลายเมื่อคุณหาว หูของคุณทำงานได้แม้ว่าคุณจะหลับ แต่สมองของคุณจะเพิกเฉยต่อข้อมูลที่เข้ามา ระยะห่างระหว่างแขนที่เหยียดออกคือความสูงของคุณ โครงกระดูกของคุณเปลี่ยนใหม่ทุกๆสิบปี คุณผมร่วงประมาณ หนึ่งร้อย เส้นทุกวัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติมาก มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่นอนหงายเป็นเวลานานได้ หมีโคอาล่าก็เหมือนมนุษย์ ตรงที่มีลายนิ้วมือที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ลายพิมพ์ลิ้นของคุณก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวคุณเหมือนกัน แต่อย่าเลียเครื่องสแกนล่ะ นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยพิตสเบิร์กพบว่า คนตาสีฟ้าและสีเขียวมีความไวต่อความเจ็บปวดน้อยกว่าคนที่มีตาสีน้ำตาล แต่คนที่มีดวงตาสีอ่อนจะไวต่อแสงมากกว่าดวงตาสีเข้ม จุลินทรีย์ในร่างกายมนุษย์มีจำนวนมากกว่าเซลล์ในอัตรา สิบต่อหนึ่ง และเมื่อรวบรวมกันแล้วแบคทีเรียทั้งหมดในร่างกายของคุณจะมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม เล็บมือที่ยาวเร็วที่สุดคือนิ้วกลางช้าที่สุดคือนิ้วหัวแม่มือ คนผมบลอนด์มีเส้นผมมากกว่าคนผมสีบลูเนตและผมสีแดง ความสามารถของคุณในการแยกแยะกลิ่นใช่กลิ่นทุกอย่างนั่นแหละจะหายไปเมื่อคุณนอนหลับความสามารถในการพูดของผมบางทีก็จะหายไปซะอย่างนั้น ในร่างกายของคุณมีเหล็กเพียงพอที่จะทำตะปูขนาดเจ็ดเซนติเมตรได้ ถ้ามือของคุณไม่มีนิ้วก้อยก็จะสูญเสียความแข็งแรงไปถึงครึ่งหนึ่งแล้วคุณทำมันหายไปได้ยังไงล่ะเนี่ยโอ้ย คุณย่อยหญ้าไม่ได้วัวย่อยได้เพราะมีสี่กระเพาะ คุณคิดเรื่องต่างๆประมาณ เจ็ดหมื่น เรื่องต่อวัน ตลอดทั้งชีวิตผู้ชายจะมีหนวดเครายาว สิบสอง เมตรซึ่งเท่ากับความสูงของเสาโทรศัพท์ มันใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีเพื่อให้เลือดทั้งห้าลิตรสูบฉีดไปทั่วร่างกาย ในช่วงชีวิตคนทั่วไปจะเดินระยะทางพอๆกับเดินรอบโลกสามรอบ คนคนหนึ่งอาจมีขนได้ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ถึงมากกว่า หนึ่งพัน เส้นในคิ้วแต่ละข้าง ขนคิ้วของคุณยังมีอายุประมาณสี่เดือนแล้วเส้นขนทั้งหมดจะหลุดออกและถูกแทนที่ด้วยขนเส้นใหม่ค่อยยังชั่ว ดวงตาของคุณเป็นอวัยวะเดียวที่ไม่เติบโตตามอายุ ร่างกายของคุณเรืองแสงในความมืดแต่แสงอ่อนเกินกว่าที่คุณจะมองเห็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของแคลเซียมทั้งหมดในร่างกายอยู่ในฟันและกระดูก ดวงตาของมนุษย์แยกแยะสีต่างๆได้มากถึง สิบ ล้านสี คนส่วนใหญ่จะใช้เวลาสี่เดือนของชีวิตเพื่อรอสัญญาณไฟจราจรเสียเวลาจริงๆกล้ามเนื้อในม่านตาของคุณหดตัวและขยายเพื่อกำหนดว่ารูม่านตาของคุณจะใหญ่แค่ไหน รูม่านตาของคุณจะใหญ่ขึ้นเมื่อคุณมองคนที่คุณชอบ ผิวหนังของคุณครอบคลุมพื้นที่สองตารางเมตร ผิวหนังที่หนาที่สุดอยู่ที่ฝ่าเท้าของคุณส่วนที่บางที่สุดอยู่ที่เปลือกตาของคุณ กระเพาะของคุณแดงเมื่อแก้มของคุณแดง ส่วนเดียวของร่างกายมนุษย์ที่ฟื้นฟูเองไม่ได้คือฟัน ผู้คนแสดงสีหน้าต่างๆได้ถึง เจ็ดพัน แบบแบบนี้หรือนี่หรือแม้แต่แบบนี้ อวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายคือผิวหนังและมีน้ำหนัก เก้า กิโลกรัม คุณจามโดยลืมตาอยู่หรือหายใจขณะฮัมเพลงไม่ได้มันคือกฎ ปุ่มที่ลิ้นของคุณไม่ใช่ตุ่มรับรสแต่เรียกว่าปุ่มลิ้น ไม่ใช่ปุ่มลิ้นทั้งหมดที่มีตุ่มรับรสแต่ปุ่มลิ้นที่มีจะมีตุ่มรับรส หนึ่งถึงห้า ตุ่ม กระดูกของคุณมีน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะตอมในร่างกายของคุณมีความว่างเปล่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และคุณก็ยังรู้สึกอิ่มหลังอาหารเย็น เป็นไปได้ยังไงเนี่ย สมองจะเติบโตขึ้นในช่วง สิบแปด ปีแรกของชีวิต จากนั้นจะเล็กลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สิบ ปี หลังจากอายุ สี่สิบ ปี นั่นอธิบายได้เยอะเลยนะ คุณไม่คิดงั้นเหรอ โดยปกติกระเพาะอาหารของคุณมีปริมาตร หนึ่ง ลิตร แต่ก็ยืดได้ถึง สี่ ลิตร เราใช้เวลา สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาตื่นไปกับหลับตา เพราะการกระพริบตา กล้ามเนื้อที่ควบคุมนิ้วของคุณที่จริงแล้วอยู่ที่ปลายแขน เท้าของคุณมีความยาวเท่ากับปลายแขน นิ้วหัวแม่มือและจมูกมีอัตราส่วนเท่ากัน ด้วยการฝึกที่เหมาะสม นิ้วเดียวก็รองรับน้ำหนักตัวทั้งหมดของคุณได้ เล็บเท้าของคุณยาวช้ากว่าเล็บมือสามเท่า ปอดของคุณไม่เท่ากัน ข้างขวามีสามกลีบ และด้านซ้ายมีสองกลีบ ผมของคุณยาวเร็วขึ้นเมื่อคุณนอน สิ่งเดียวที่เติบโตเร็วกว่าเส้นผมคือไขกระดูก เคลือบฟันเป็นเนื้อเยื่อที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายของคุณ กระดูกของคุณแข็งแรงกว่าคอนกรีตสี่เท่า คนทั่วไปดื่มน้ำให้เพียงพอตลอดทั้งชีวิต เพื่อเติมอ่างน้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าง คุณมีกลิ่นเฉพาะตัวของคุณเอง ผมจะไม่แตะนั่นนะ ผู้คนสูญเสียตุ่มรับรสไปครึ่งหนึ่งเมื่ออายุ หกสิบ ปี ความร้อนที่ร่างกายของคุณปล่อยออกมาในครึ่งชั่วโมง เพียงพอที่จะต้มน้ำ สอง ลิตรได้ สมองของคุณใช้พลังงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ร่างกายสร้างขึ้น ร่างกายของคุณใช้พลังงานในการทำให้ตัวเองเย็นลง ในวันที่อากาศร้อนมากกว่าการอบอุ่นร่างกายเมื่ออากาศเย็น คนเราอยู่ได้โดยไม่กินอาหารเลย นานกว่าอยู่โดยไม่ได้นอนหลับ กรดในกระเพาะอาหารละลายโลหะได้ มันแข็งแรงมากจนกระเพาะต้องสร้างเยื่อบุใหม่ทุกๆ สามถึงสี่ วัน แล้วอะไรกินคุณล่ะ เสียงกรนดังที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมาคือ เก้าสิบสาม เดซิเบล ดังกว่าเครื่องตัดหญ้า ผมว่าน่าจะเป็นเสียงจากบ้านผมนะ โมเลกุล ดี เอ็น เอ เดี่ยวในเซลล์เดียวยาว สอง เมตร หากคุณคลาย ดี เอ็น เอ ทั้งหมดในร่างกาย มันจะยืดไปถึงดาวพลูโตและกลับมาถึงโลก แต่ดาวพลูโตไม่ใช่ดาวเคราะห์อีกต่อไปแล้ว กฎแห่งสามระบุว่าร่างกายมนุษย์อยู่ได้ สาม นาทีโดยไม่มีอากาศ สาม วันโดยไม่มีน้ำ และ สาม สัปดาห์โดยไม่มีอาหาร แต่ไม่เกิน สาม วินาทีถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต สมองของคุณลืมข้อมูลเพื่อคิดให้เร็วขึ้น และป้องกันตัวเองจากอารมณ์ที่มากเกินไป ตาของเรามองเห็นเปลวเทียนได้ไกลถึง ห้าสิบ กิโลเมตร ในคืนที่อากาศแจ่มใส ดี เอ็น เอ ของมนุษย์มีความคล้ายคลึงกับลิงชิมแปนซี เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ คล้ายกับแมว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บุ้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และกล้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจจริงๆ คุณมี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ ดี เอ็น เอ เหมือนกับใครสักคนบนโลกนี้ รหัสพันธุกรรมทั้งหมดของคุณ ถ้าพิมพ์ออกมาจะมีความยาวมากกว่า สองแสนหกหมื่น หน้า นั่นคือหนังสือเล่มใหญ่ประมาณ สองร้อย เล่ม ในแง่ของกล้ามเนื้อ ลิ้นของคุณก็เหมือนงวงช้าง และหนวดปลาหมึก ฟังดูแย่ชะมัด เล็บของคุณมีส่วนประกอบเดียวกับนอแรดและกีบม้า และแรดอยากได้คืนนะ เรามีเล็บเพื่อป้องกันปลายนิ้วของเรา หากไม่มีเล็บคุณจะจับสิ่งของไม่ได้เลย คุณใช้กล้ามเนื้อ สองร้อย มัดในการก้าวหนึ่งก้าว และ ห้าสิบ มัดเพื่อใช้ตะเกียบ คุณใช้สองนิ้วในการเล่นกับตะเกียบ คำว่ากล้ามเนื้อหมายถึงหนูตัวเล็กในภาษาลาติน เพราะชาวโรมันโบราณคิดว่ากล้ามเนื้อไบเซปดูเหมือนลูกหนู พื้นที่ผิวของร่างกายจุยุงได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตัวพร้อมกัน และเลี้ยงยุงได้ สิบห้า ล้านตัว มีอาสาสมัครบ้างไหม คนส่วนใหญ่พูดได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คำต่อนาที สมองประมวลผลได้ แปดร้อย คำในเวลาเดียวกัน ผมเหรอผมพูดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คำ ถ้าพูดเร็วๆก็ได้ถึง สองร้อยห้าสิบ คำเลยล่ะ ผิวของคุณจะผลัดเซลล์ผิวใหม่ทุก ยี่สิบเจ็ด วัน คุณจั๊กจี้ตัวเองไม่ได้ สมองของคุณรู้สึกถึงความตั้งใจของคุณอยู่แล้ว และเตรียมร่างกายของคุณให้พร้อม มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่มีเส้นที่แยกริมฝีปากออกจากผิวหนังโดยรอบ ริมฝีปากของคุณมีสีแดงหรือสีชมพู เนื่องจากมีเส้นเลือดฝอยจำนวนมากอยู่ใต้ผิวหนังบางๆนั่น หูของคุณผลิตขี้หูมากขึ้นเมื่อคุณกลัว โอ้ ผมต้องกลัวมากแน่ๆเลย ข้อมูลเดินทางเข้าและออกจากสมองด้วยความเร็ว สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่าลูกศรซะอีก กระดูกและกล้ามเนื้อที่เล็กที่สุดในร่างกายของคุณอยู่ในหูของคุณ หัวของคุณหนักเท่ากับแกลลอนสี สี่จุดห้า กิโลกรัม และสำหรับผมมันมีประโยชน์เกือบเท่ากันเลย ตาของคุณหายใจ ใช่ กระจกตาเป็นส่วนเดียวของคุณที่ไม่มีเลือด มันรับออกซิเจนจากอากาศโดยตรง กระจกตาของปลาฉลามมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์มาก จนถูกนำมาใช้สำหรับการปลูกถ่าย กระดูกครึ่งหนึ่งในร่างกายของคุณอยู่ที่เท้าและมือ มาแชร์กันไหม สุดท้าย คอนเฟลกซ์มียีนมากกว่าคนทั่วไป ซีเรียลของคุณมี สามหมื่นสองพัน คุณมีแค่ สองหมื่น ว้าว จะต้องใช้ตู้ใหญ่ขนาดไหนเพื่อเก็บกางเกงยีน สองหมื่น ตัวเนี่ย และตอนนี้ผมจะไปจุ่มหัวลงในถังสี บาย